ได้แล้วครับ นี่อีกหนึ่งตัว อันนี้ตัวเมียทุกคน โอ้ ได้แล้วตัว นี่ได้อีกแล้วหนึ่งตัว โอ้ย ลูกสุดท้าย ได้ปูใบสองตัวนี่ ปูใบนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกคน ผมตาเอ๊ะ ปากคลองนะครับ คลิปนี้มากู้ลอบดักปูทะเลริมชายฝั่งเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเช้านะครับทุกคน ตอนนี้ 3 โมงเย็นแล้วนะครับ วันนี้ก็ลมเย็นดีนะครับ แต่แดดก็ร้อนอยู่ครับทุกคน แต่มัน 3 โมงแล้วครับ ปกติผมอยู่บ้านนะครับ ไม่ค่อยใส่เสื้อนะครับทุกคน ใส่เสื้อแล้วมันจะเหนียวเหนียวนะครับ ผมก็เลยไม่ใส่ วันนี้ก็ขออนุญาตทุกคนถอดเสื้อนะครับ กู้ลอบ ลมมีครับ แต่แดดก็แรงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันเลยนะครับว่า เย็นนี้นะครับ เราจะได้อะไรกันบ้าง ไปลุ้นด้วยกันครับทุกคน ลูกแรกเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เหมือนเดิม เอาเหยื่อมาใส่เลยนะครับทุกคน แต่วันนี้เป็นเหยื่อปลาโคกนะครับ นี่นะครับ เหยื่อปลาโคก เดี๋ยวใส่รอบละตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นลูกแรกกันครับ ว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันบ้าง เหลือแต่ปลาเหยื่อนะครับ นี่ตัวแรกของเรามาแล้วครับ แต่ตัวนี้มีกล้ามเดียวนะครับทุกคนนี่ ดูใกล้ๆหน่อยนะครับ FC ผมนี่ ตัวแรกครับ ปูกลางนะครับทุกคน ไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวผมปล่อยไว้ในเรือก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปมัดตอนกลับบ้านนะครับ ปล่อยมันไว้ในเรือก่อนครับ ใส่เหยื่อแล้วก็โยนต่อนะครับทุกคน วันนี้เหยื่อเป็นปลาโขกนะครับ ใส่ทั้งตัวเลยนะครับวันนี้ โอ้ ได้กุ้งครับทุกคน นี่ครับกุ้ง แต่ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ใส่เรือเลย ปูกันในทะเลปูในทะเลกับปูในบ่อดูกันง่ายดูง่ายๆนะทุกคนมันไม่ค่อยเหมือนกัน เนี่ย ได้แล้วครับนี่อีกหนึ่งตัวอันนี้ตัวเมียทุกคน เนี่ยปูในบ่อจริงๆนะครับส่วนใหญ่ปูในบ่อจะแบบเนี้ย แดงๆแบบนี้นะครับท้องแดงๆนี่เป็นปูในบ่อนี่นะครับตัวหนึ่งตัวเมียแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ก็ได้ก็ดีครับตอนเนี้ยปูราคาดีนะครับ ปูนอกเหลส่วนใหญ่มันจะท้องขาวๆนะทุกคนมันท้องไม่ค่อยแดง อันนี้จะท้องแดงๆเลย ตัวที่สองของเรานะครับไปต่อครับ ขนาดวางลึกแล้วทุกคนยังโดน ไอ้นี่อีกยังโดนขี้เตอะยังโดนไอ้ ขยะเข้ารอบอีกขนาดเราหนีออกมา หลักที่สองแล้วนะเนี่ยลึกกว่าเดิมอีกยังโดนอีกนะเนี่ย ลูกนี้ยังเลอะอยู่เนี่ย แต่ว่ามันก็โดนเป็นบางลูกนะทุกคน มันไม่ได้โดนทุกลูก โดนเป็นบางลูก เดี๋ยวถ้ามีคลื่นแล้วเดี๋ยวผมเก็บกลับไป ผมก็คงจะต้องขัดให้สะอาด ก็น่าจะหลายวันนะกว่าจะขัดเสร็จอะ แต่ตอนนี้คือผมดักยาวๆเลยทุกคน ไหนๆมันเลอะแล้วด้วย แล้วก็หมัดหลักอะ ถ้าเราแกะออก หมัด แกะมันหมัดอย่างเงี้ยมันเหนื่อยทุกคน หมัดแล้วก็หมัดไว้เลย เพราะมันไม่ไปไหนอยู่ละ ในหลักอะ ถึงเราไม่ได้ปู รอบมันเราก็ไม่หาย มันก็อยู่ของมันอย่างนี้แหละ มันไม่ไปไหน โอ้ ได้แล้วตัว นี่ได้อีกแล้วหนึ่งตัว ไปดูไกลๆนะครับ นี่ตัวเมียเหมือนกัน ตัวนี้น่ามีไข่นะทุกคน นี่ท้องแดงเลย แต่กล้ามเดียวเหมือนกันนี่ทุกคน ตัวที่สาม ตัวที่สามแล้วครับ โอ้ย ปลาจวด ตัวนี้ใช้ได้ โอ้ จมน้ำไม่หาย ผมจะเอาใส่เหยื่อซะหน่อย จมไม่หาย ปลาลิ้นหมานี่ก็เข้าดีจริงนะทุกคนเนี่ย แต่ผมเนี่ย ตัวไซส์เนี่ย เข้าดีนะครับเนี่ย มันบางทีเข้าเกือบทุกลูกเลยอะ แต่ว่าผมปล่อยหมดนั่นแหละ เพราะมันไม่ค่อยตาย ส่วนใหญ่มันจะเป็นเนี่ย ไม่รู้จะเอามันไปทำอะไรเนี่ยครับ แต่มันกินได้นะ บางคนเขาก็ไปทำอะไรไม่รู้ ไปตากแห้งมั้ง แต่ว่าผมไม่ได้ไปทำ ไม่ได้ทำเนี่ย เดี๋ยวก็ปล่อยนะครับ ปล่อยเลย แต่มันเข้าตลอดเลยนะครับ เวลามากู้อะ ปลาลิ้นหมา บางคนเขาก็กินกันนะ แต่ผมไม่ได้กินมัน ผมก็เลยปล่อยมัน ตัวที่สามแล้ว ลุยต่อนะครับทุกคน ลุยต่อ มี FC ผมอยากรู้เนาะ ต้นทุนผมอะ ว่าผมดักลอบครั้งหนึ่งอะหมดเท่าไหร่ ก็ผมวิ่งมาจากบ้านนะเนาะ ประมาณค่าน้ำมันก็ประมาณ ผมว่าไปกลับประมาณ 50 บาทได้นะครับ แล้วก็เหยื่อเนี่ย ปลาโคกอะ ผมใช้ 3 กิโล กิโลละ 15 บาท 45 50 ก็ตีไป 100 หนึ่ง รวมค่าแรงไม่ต้องไปคิดมัน เพราะว่ามันเป็นของเราเอง ทำไปเถอะ เหนื่อยก็ช่างมัน ก็ตีไปประมาณ 100 หนึ่งครับทุกคน ถ้าได้สัก 200 ขึ้นไป หรือว่า 300 ก็ แต่วันละ 200 ก็ทั้งหมด 100 หนึ่งนะทุกคน ตีไป 100 หนึ่ง ถ้าได้เกิน 100 ก็ดี ดีทั้งนั้นแหละ จะได้ 100 กว่าบาท หรือ 100 เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ก็ถือว่ายังได้กำไร อย่าขาดทุนก็แล้วกันทุกคน อย่าต่ำกว่า 100 แล้วกัน แต่ถ้าเป็นปลานิลก็ ปลานิลผมก็ใช้ 3 กิโล ปลานิลจะแพงกว่า ปลานิลโลละ 30 3 กิโล 90 ค่าน้ำมัน 50 ก็ 140 ครับ ถ้าเป็นปลานิลนะ แต่ถ้าเป็นปลาโคกอย่างเงี้ย 3 กิโลเหมือนกัน 45 บาท ค่าน้ำมัน 50 ก็แค่ 100 หนึ่ง แต่ปลานิล 140 ค่าแรงไม่ต้องไปคิด พอเราทำเป็นของเราเองไม่ต้องไปคิดมันค่าแรง อุ้ย เอาละ เอาละ วันนี้ไม่ขาดทุนแล้วทุกคน ตัวเมียอีกแล้วนี่ ตัวนี้ใหญ่หน่อย แต่มันมีใบไม้หมกอยู่นะนี่ เดี๋ยวผมค่อยๆให้ทุกคนดู นี่นะครับ นี่ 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 ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ไซส์สวยหน่อยทุกคน ไม่ขาดทุนละ ได้ตัวนี้ตัวที่สี่ละ ได้ครับ ได้วันนี้ ดีหน่อย เราเพิ่งกู้มาครึ่งทางเอง ยังเหลืออีกครึ่งทางนะครับทุกคน ได้มาสี่ตัวละ ผมดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานเลยนะทุกคน เมื่อวานแล้วเนี่ย แล้วเรามากู้ตอนเย็นเลยอะ คือนานมากอะครับทุกคนเนี่ย ดักจนเหยื่อเราเน่าอะ ผมทำหลายอย่างนะทุกคนเนี่ย ผมวางลอบอะ บางทีก็ได้บ้าง บางทีก็ไม่ได้ แต่เราก็ทำอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวคืนนี้ผมก็ไปวางปลาบอกด้วย ไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ 3 โมง น่าจะ 4 โมงแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมไปวางปลาบอก แถวๆหน้าบ้านเราอะ ตอนใกล้จะมืดนะทุกคน เดี๋ยวไปวางปลากระบอกด้วย ทำได้หลายอย่างนะครับ อยู่ทะเลอะ ทำอย่างเดียว ถ้ามันไม่ได้มันก็ไม่ได้เลย ถ้าเราทำหลายอย่าง อันนู้นร้อยสองร้อยก็มารวมๆกันมันก็ยังพอได้ เดี๋ยวผมต้องรีบกู้แล้วก็ เดี๋ยวเย็นๆก็รอน้ำลงไปวางปลาบอกอีก เดี๋ยวเผื่อจะได้อีกสัก 200 นะครับ ปลาบอกด้วย อยู่เฉยๆก็เบื่อนะทุกคน ถ้าอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรอะ ผมอยู่ไม่ได้อะ ผมชอบทำอะไรไปเรื่อยนะครับ ไม่ชอบอยู่เฉยๆ โอ้ ลูกนี้ได้แต่ขยะ ลูกนี้ไม่มีปู โอ้ ตกมาทุกคนเลย มีแต่ขยะอะไรทั้งนั้นเลย เต็มเลย ดีนะเนี่ยที่ผมย้ายออกมาด้านนอกอะทุกคน ถ้าผมวางแนวรักข้างในนะโอ้ย มันอันนี้มันแค่เศษไม้เข่านะครับ มันไม่เลยเหมือนข้างในนะ ข้างในมันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกขีดเตอร์อะแถวบ้านผมอ่ะ มันจะเกาะรอบเลยทุกคนเกาะแข็งเลยอ่ะ แล้วเวลารอบเรือมากๆอ่ะปูมันจะไม่เข่านะครับ เราก็ต้องไปขัด ผมยังขัดไปได้แค่10 กว่าลูกเองเนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยบ้านอ่ะ ขัดไปเรื่อยๆวันละ5 ลูก10 ลูก พอเราต้องทำอย่างอื่นด้วย เราขัดทั้งวันไม่ได้นะครับ โดดเปล่า เป่าหัวเรือนะแฟนเนาะ ไม่นะ คุณดอง <laughs> 3 ตัว นี่ โอ้ ใหญ่หนึ่งตัวครับ แต่ไม่ใหญ่นะครับ ตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ เออลงมาลงมาลงมา เอาติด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  ยึบ โอ้ยปวดหลังนะครับทุกคน ปวดหลังยังไม่หายเลยทุกคน แต่ก็ต้องทำงานนะทุกคน มันจะเอามาเป็นข้ออ้างไม่ได้ปวดก็ต้องทำ ปวดแต่มันปวดไม่เท่าไหร่ครับทุกคนยังพอไหว ถ้าได้ปูหลายๆตัวหายปวดเลยนะทุกคนแต่ถ้าไม่ค่อยได้ปูจะปวดหลังมากเลย แล้ว ตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับทุกคนเริ่มลงแล้วแล้ววันนี้น้ำโตมากเลย วันนี้น่าจะมีปูแป้นนะครับ น่าจะมีคนช้อนอยู่แถวบ้านผมอะ แต่ผมไม่ได้ช้อนนะครับ แถวนี้ก็มีปูแป้นลอยนะทุกคน แต่ว่าผมไม่ได้เอาสวิงมา นะครับลอยหลายตัวอยู่ เพราะแถวนี้มันก็มีคลองเหมือนกันเวลาน้ำลงปูแป้นก็จะลอย แต่ผมไม่ได้เอาสวิงติดมา ลืมไปว่าไม่มีเหยื่อนะครับโยนลงไปต่อเลย ลูกสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน ลูกสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวดูผลงานกันว่าเราได้อะไรบ้าง ตามคำขอของ FC นะครับบอกว่าตาเอ๊ะทำอะไรเสร็จแล้วขอดูผลงานด้วยเดี๋ยวผมให้ดูนะ แต่ไม่รู้ว่าปูอ่ะจะถ่ายให้ทุกคนดูได้หมดทุกตัวป่ะเพราะมันอยู่ใต้คลื่นนะครับปูอ่ะ โอ้ยลูกสุดท้าย ได้ปูใบ2ตัวนี่ปูใบนะครับ เอาไปต้มกิน เอาก้ามันต้มนะครับเดี๋ยวตัวมันก็ปล่อย ลูกท้ายเหยื่อไม่ใส่นะครับเพราะเหยื่อไม่มี เหยื่อเราหมด แล้วนับเหยื่อมาพิษ โยนไปงั้นเนี่ย โอเคเดี๋ยว ให้ FC ดูผลงาน โอ้ย กุ้งเน่าเหม็นหึงเลยเอ้ยปลาเน่า นี่โอ้โหหอมหึง ยอดแห่งความหอม เดี๋ยวผมเก็บ ก่อนว่ามีอะไรบ้างกับข้าวอ่ะได้อยู่ครับได้กุ้งหลายตัวอยู่ได้กุ้งได้หมึก เดี๋ยวผมให้ FC ดู ได้กับข้าวอยู่ครับ เรามาดูผลงานกันนะครับ ทุกคน กู้ลอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลงานของเรา อันนี้เป็นกับข้าวของเรานะครับ นี่ มีเนี่ยได้กุ้งแล้วก็ได้หมึกครับ กุ้งดำตัวหนึ่ง พอจะทำกับข้าวได้มื้อนึงนะครับ ถ้าใครกินกับข้าวไม่เปลืองนะ พอได้อยู่ ผัดกะเพราหรือผัดผักอะไรก็ได้ ใส่ผักมากๆหน่อย ก็ได้มากอยู่นะครับ ส่วนปูเนี่ยทุกคนเป็นแบบเนี้ย ผมทำที่ตั้งกล้องของผมเป็นแบบนี้ครับ แล้วผมก็มัดเชือกติดกับไอ้พื้นด้วย มันก็เลยขยับพื้นไม่ได้ ปูมันลงไปอยู่ใต้พื้นนะครับ เลยถ่ายให้คุณอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ละ ดูไม่ได้นะครับ มันขยับไม่ได้นะครับ เนี่ยผม นี่นะครับ ขยับไม่ได้ แล้วผมมัดไว้ ผมก็ขี้เกียจแกะแล้วอ่ะ FC ผมเดี๋ยวไว้ข้างหน้านะ ข้างหน้านะครับ เนี่ยผมมัด อันนี้เป็นที่ตั้งกล้องผมนะครับ นี่ ปูมันอยู่ใต้พื้นนี่นะครับ ก็ดูแค่กุ้งกับหมึกกันแล้วกันเนาะ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอหากินแบบบ้านๆนะครับ ริมฝั่งแบบนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตาเอ๊ะปากคลองนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ